แอฟ ทักษอร ลงภาพเซตใหม่ในวัย สี่สิบสอง สวยไม่ส่าง ยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ ถือเป็นนางเอกซุปตาเบอร์ต้นๆของเมืองไทยสำหรับแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ แม้ว่าปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวยเป๊ะไม่เคยเปลี่ยนเลยทีเดียว บอกเลยว่าดูแลตัวเองดีมากๆ แถมยิ่งโสดก็ยิ่งแซ่บขึ้นมากเลยทีเดียว ออร่าความสวยจับสุดๆ มีเสน่ห์ดึงดูด ช่วงนี้คือฮอตไม่ไหว ถูกจับตามองความสัมพันธ์รักครั้งใหม่อยู่ตลอดเวลา นับวันยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาหนุ่มๆหลายคนใจละลายไม่ไหวแล้ว แห่หมายปองกันเพียบ แม้จะถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์อยู่ตลอด แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น เรียกได้ว่าช่วงนี้เธอเนื้อหอมหนักมาก ไม่แปลกใจ นับวันเธอสวยแซ่บและมีเสน่ห์ หนุ่มๆคนไหนได้เห็นได้อยู่ใกล้ ต่างก็พากันหลงรัก แม้ว่าแอฟจะเคยแต่งงานมีลูกแล้วก็ตาม ล่าสุดแอฟออกมาโพสต์ภาพความสวยลง ไอ จี ส่วนตัว ต้องบอกเลยว่าสะดุดตามาก ลุคนี้เต็มสิบไม่หักเลยจริงๆจ้า